สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Forex easy trading แล้วก็เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เรามาดู movement ของทองคำนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า มกราคม ก็ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ จะเป็นวันที่โดนัลด์ทรัมป์จะรับตำแหน่ง ผมเชื่อว่าผมคาดว่านะอย่าไม่ใช่เชื่อว่า ผมคาดว่า วันนั้นจะมีการสวิง สวิงขึ้นในกรอบ ค่อนข้างที่จะรุนแรง นะครับ มีสอง scenario ที่คาดการไว้ อันแรกเลยคือ เขาจะ ขึ้น นะครับ อันแรกคืออันขึ้นนะครับ อันที่สองคือน่าจะสวิงรุนแรงเนาะ เพราะว่า เจ้ามือเขาไม่ เขาไม่ เขาไม่ให้อะไรเราง่ายๆนะครับ เขาก็คงจะ หาทางที่จะสะบัดเรานะครับ ตกจาก รถไฟนะครับ หาทางที่จะสะบัดเราตกจากเทรน อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า movement เป็นอย่างไร เอาเฉพาะแค่วันนี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ มี มี order book นะครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะครับ order book มีทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ข้างล่างก็อยู่ประมาณสองหกห้าศูนย์นะครับ ที่เราเห็นตัวต่ำๆเนาะ สองหกสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ข้างบนที่เราจะเห็นก็คือสองหกเจ็ดเก้า นะครับ ก็ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับ สองหก สองหกห้าหนึ่งนะ นะครับ เอาสองหกห้าศูนย์นี่แหละนะครับ แล้วก็สองหกเจ็ดเก้า สองหกห้าศูนย์ สองหกเจ็ดเก้านะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ สองหกห้าศูนย์อยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะสองหกห้าศูนย์นะครับ แล้วก็สองหกเจ็ดเก้านะ สองหกเจ็ดเก้า ก็สองหกแปดศูนย์นะครับ สองหกแปดศูนย์อันนี้เราเตรียมข้อมูลเราไว้ก่อน อ่ะนะครับ เราจะมี order book มาอยู่แถวๆนี้สองหกห้าศูนย์นะครับ นะครับเนี่ยมี order book อยู่แถวๆนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้วัน วันนี้วันที่สิบห้านะครับ ก็จะมีข่าวตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าข่าวเขาจะส่งผลยังไงนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Speak นี่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรละ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะไปเกี่ยวกับทรัมป์แล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตอนนี้เราจะเห็นว่ากราฟยังไม่สามารถ break high ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ยังไม่สามารถ break high ตรงนี้ได้ ก็ ก็รอการเบรกแหละ รอการไปถึงแหละ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเขาจะต้องมาถึงกรอบสามเหลี่ยม เขาก็มาถึงจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไร ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างแนวต้านนะครับ นะครับ นี่ให้เห็น เห็นแนวต้านไหมครับ นี่เป๊ะๆเลยนะ นะครับ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาสร้างแนวต้านเพิ่มเติมนะครับ บริเวณนี้ไม่ควรหลุดนะครับ บริเวณนี้ไม่ควรหลุดนะ ครับ บริเวณนี้ไม่ควรหลุด ถ้าไม่หลุดก็ไปกันข้างบนนะครับ กราฟอาจจะ เห็นไหมครับ เขาก็ชนใช้ได้นะครับ นะครับ อ่า ทัชใช้ได้ เอาบนสุดเลย <coughs> เพราะฉะนั้นกราฟก็ <coughs> อาจจะขึ้นมาออกอย่างนี้นะครับ ออกข้างแล้วก็ขึ้นนะครับ กราฟอาจจะออกข้างแล้วก็ขึ้น <coughs> นะครับ ผมก็ใช้อันนี้เลยแล้วกัน ครับ อาจจะออกข้างแล้วก็ขึ้น นี่นะครับ แล้วก็จะเบรกทะลุอันนี้ไปด้วยนะครับ เบรกทะลุอันนี้ไปด้วย ไม่น่าจะลงแล้วล่ะนะครับ หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าหลุดมานะครับ ไม่สวยนะ ถ้าหลุดตรงนี้มานะครับ ก็ลงนะครับ ลงมานี้กรอบนี้นะครับ แล้วก็จนสามารถลงมาถึงกรอบนี้ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตอนข่าวนะครับ ขึ้นอยู่กับตอนข่าว เจ้าอาจจะไม่อยากให้เราไปก็มาเก็บ flat sideway ก้อนนี้นะครับ ก็เราไม่รู้ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ยืนอยู่กับปัจจุบันอยู่หน้างานนะครับ อยู่หน้างานว่าหน้างานเขาเอายังไง ส่วนตัวนะครับ ผม bias ขึ้น ส่วนตัวนะ เพราะว่าการที่เขาลงมาเขายังไม่ขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้นะครับ อ่า เขายังไม่ขึ้นไปเคลียร์ ผมก็คาดว่าเขาจะต้องขึ้นไปเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มีนัยยะมากกว่านะครับ แล้วก็ order book มีสองหกแปดศูนย์เนาะ น่าจะไปสองหกแปดศูนย์ คืนนี้มีข่าวก็อาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ same high บริเวณนี้นะครับ ก็ ทรงยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ เรายังเห็นดาวยังยกไปเรื่อยๆนะครับ ยังเป็นขาขึ้น ครับ ทรงยังเป็นขาขึ้น โลยังถูกยกอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับ โลยังถูกยกอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ break low นี้แล้วด้วยนะครับ break low นี้แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมองขึ้นอยู่ แต่ก็ ไม่ไม่ประมาทนะครับ ไม่อยากไป bias มองกราฟมอง มองทั้ง ความเป็นไปได้ทั้งสองทาง นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็คาดการณ์ประมาณนี้แหละ น่าจะอยู่ได้แถวๆเนี้ย สองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งสี่ น่าจะเป็นเป้าหมาย นะครับสองเจ็ด สองโอ้ยถ้าไปได้สองเจ็ดสี่เก้าเลยนะเนี่ย อ่ะวันนี้เราวันนี้เราอย่าเพิ่งไปเล็งผลเลิศ ก็เอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ จุดหมายคือตรงนี้ ที พี นะครับหนึ่งนะ อันนี้เป็น ที พี หนึ่งนะครับ ที พี หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็น ที พี สอง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ที พี สาม อันนี้คลิปยาวหน่อย ไม่ได้มาหลายวันนะครับ เป็น ที พี สาม นะครับ อ่ะ ก็ไปเลือกโซนกันเอานะครับ ที พี หนึ่ง แล้วก็ ที พี สอง นะครับ แล้วก็ ที พี สาม นะ ที พี หนึ่ง ก็จะอยู่ที่กรอบ Channel นะครับ ที พี สาม ก็จะอยู่ที่ Frame High ตรงนี้นะครับ อ่า ที เอ็ม จี เอ็ม นะครับ โบรกเกอร์อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย ครับ เทรดกับ ที เอ็ม จี เอ็ม อ่า จะ ได้ spread ที่ต่ำ นะครับ ได้ spread ที่ต่ำนะครับ spread แค่ ยี่สิบห้า เองนะครับ แล้วก็สามารถนำ เอ่อ ผมก็มีการ buy ขึ้นมาแล้วเนาะ สามารถนำคะแนนนะครับ ไป แลกเป็นเงินสดได้เลย ไม่ต้องไม่ได้เป็น equity ได้เป็นเงินสดได้เลยนะครับ ก็ กลับจาก เที่ยวนะครับ ต่างประเทศก็วันนี้ก็ มาทำแผนให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ได้กำไรกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ